คัญ
สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาตรวจเกร็นของสีพระหลวงพ่อเงินนะครับ ของ ผู้อบรมการตรวจสอบทางวัสดุศาสตร์ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานรุ่นหนึ่งนะครับ จัดโดยอาจารย์ อารามเรืองฤทธิ์นะครับ ผู้อำนวยการสถานพันธ์พระแท้สมเด็จโตประเทศไทยนะครับ ขณะนี้กำลังตรวจสอบพระ ให้ผู้ที่เข้าร่วมสัมมนาดูนะครับ
นะครับ ลำดับการตรวจนะครับ พระที่เราตรวจเนี่ยลำดับที่หนึ่งเราก็จะดูความเก่า นะของทองเหลืองตามธรรมชาติ และการเปลี่ยนแปลงสีผิว นะครับ พระที่ใส่เข้าไปนี่เป็นพระทันยุค นะครับ เห็นไหมครับว่าเมื่อเราส่องแล้วเนี่ย การเกิดที่ผิว นะครับ มันจะไม่ตึง นะครับจะไม่ตึง ก็จะเห็น ผิวขรุขระนะครับการหดการ อยู่ในนั้นนะฮะอยู่ในรูป ดู เสร็จแล้วเราก็มาดูที่ว่าพระองค์นี้มันไม่ได้ลงรักไว้นะครับไม่ได้ลงรักไว้ ก่อนที่เราจะส่อง เราก็ส่องดูว่า มันมีข้อบกพร่องตามการเกิดการหล่อหรือไม่ นะครับ จะเห็นนะฮะเห็นการยุบการหดตัวการย่น การเหี่ยว แห้ง นะฮะเกิดขึ้น เราลองขยายจุดนี้ การขยายเกณฑ์ อย่างน้อยเวลาเราเข้ากล้องเนี่ยนะครับ ผิวผ้าเนี่ยลักษณะ ที่มันเป็นความเก่ามันก็จะบ่งบอกออกมานะครับ แล้วก็การหดการเหี่ยวตัวการ ปี มีรอยเว้าอะไรตามการหล่อของโลหะ นะครับ เอาขยายให้ดูที่ขยายจุดเกณฑ์ โอเคไหม เราจะเห็นพระนิทันยุคนะฮะ เอาขยายไว้ดิ สีมันจะออกนะฮะมันจะออกอย่างน้อยเนี่ย5สีขึ้นไปนะครับ ถ้าคุณมองเห็น ในเกรนของโลหะเนี่ย สีมันที่พระทันยุค ก็จะมีสี นะฮะมีสีเหลืองสีแดงสีชมพูสีฟ้า สีดำสีน้ำเงิน นะครับ พระในลักษณะนี้นอกจากเราดูข้อบกพร่องแล้วเรามาขยายเกณฑ์นี้ออกมาประมาณ500เท่า นะครับเราก็จะเห็น เป็นขอบมีเหลืองมีเขียวมีแดง มีส้ม นะครับมีฟ้ามีดำมีน้ำเงิน นะครับสีที่เราเห็น นี่คือพระที่ทันนะครับเอาอีกองค์ที่ทัน ให้ดู อันนี้เป็นพระยุคต้นนะครับ ยุคต้นก็คือยุคพ.ศ. 2423 ถึง 2450 นี่องค์ใหม่ใช่ไหม เห็นไหมอีกองค์เนี่ยลักษณะถ้าเราดูมันก็จะคล้ายกับองค์ที่แล้ว นะครับ หาจุดที่นั้นเลย อย่าไปเคลื่อนมากเดี๋ยวมัน ลายตา
อาจารย์สีนี่ทำได้ไหมอาจารย์ครับ
สีทำไม่ได้หรอกครับ คุณจะเอาสีมาใหม่มาทามันก็ไม่เกิดแบบนี้นะครับเวลาเรา ลองขยาย อ๋อสีน้ำเงิน ขึ้นในเกณฑ์สีเหมือนลูกให้มันเป็นธรรมชาติ ลองขยายขึ้นมา ใช่มันจะออกอย่างนี้ครับพายุคต้น นะเวลาเราขยายจุดขึ้นมา เห็นไหมฮะมันจะเห็น คือมันอาจจะมัวแต่ว่าเวลาการวิเคราะห์ มันจะเห็นสีที่ต่างกัน โซนใช่มันก็เกิด5สีขึ้นไป นะครับ มีสีเหลือง สีเขียวนิดหน่อยนะครับแล้วก็มีสีแดงสีชมพูสีส้ม สีฟ้า สีม่วงอะไรสีดำไปอย่างนั้นนะครับมันจะเกิดขึ้นไปแบบนั้น ลักษณะอย่างนี้เราก็เอาไปประกอบกับจุดบกพร่องที่ว่าพระ มันเกิดจากวิธีการหล่อแล้ว แล้วมันเก่าแล้วนะฮะแล้วก็มามองเกณฑ์ เห็นไหมฮะ เอาลองเอาพระที่ไม่ทัน มันจะต่างกันนะครับว่าพระทันไม่ทัน เห็นไหมครับมันจะออก หนึ่งการหดการเหี่ยวการอะไรก็น้อยกว่า นะครับ การยุบตัว เป็นเว้าเป็นตามดอะไรก็น้อยกว่าเห็นไหมความตึงมันมีมากนะฮะ พระพวกนี้คือพระไม่ได้ทันยุคนะแต่มันเป็น สูตรเคมีของพระยุคปลาย นะครับ เอาลองขยายดูซิขยาย เห็นไหมมันมีโซนแค่สองสีเท่านั้นมีสีเหลืองสีเขียว เนี่ยฮะเวลาเราเทียบอ่ะเราเทียบในการวิเคราะห์ของเราเราจะเทียบลักษณะอย่างนี้ นะครับ เอาเราไม่ทันขึ้นมาอีกองค์สิ
ที่บอกว่าเอาโลหะ ไม่ได้แต่ไปโลหะ ไม่ขึ้น
นะการหล่อเห็นไหมมันเกณฑ์เม็ดห่าง เกณฑ์หยาบด้วย เอาลองขยาย เห็นไหมก็เกิดสองสีคือเหลืองกับเขียว นี่แหละฮะที่บอกว่าผ้าเหลืองอมเขียวเหลืองอมเขียวเนี่ยมันไม่ทันอยู่แล้วเวลาเราเข้าเกณฑ์ของการดูเกณฑ์โลหะ เห็นไหมฮะเขียวมากด้วย เม็ดเกณฑ์ก็ห่างเป็นแบบเม็ดเกณฑ์หยาบ ทีนี้เอาองค์ที่ทัน เอาองค์ที่ทันขึ้นมาให้ดูอีก ต่างกันไหมครับ เนี่ยฮะมันจะพวกที่ทันเห็นไหมอย่างน้อยเราดูผิวของเนื้อผ้าก่อนแล้วกันว่า มันยุบ มันหดตัวมันเหี่ยวอะไรต่างๆเกิดขึ้นเห็นชัด นะครับ แล้วพอเราขยาย เกณฑ์สีเข้าไปก็จะออก เกณฑ์สีมากกว่า5เอาทีนี้พอเราเข้าใจตรงนี้ที่เราตรวจวิเคราะห์นะฮะนอกจากความเก่านอกจากเกณฑ์สีนอกจากจุดบกพร่องจุดบกพร่องนี่ถือเป็นอันดับหนึ่งนะฮะที่เราจะต้องดูนะในหลวงพ่อเงินเนี่ยจุดบกพร่องต้องมีเลยนะเสร็จแล้วว่ามันเก่าไหม นะฮะมันเก่ามันออกโซนสีที่ว่าผิวทองเหลืองมันออกเป็นสีช็อกโกแลตไหมสี มะขามเปียกไหมนะครับอันนั้นต้องดูเลยนะสองหลักตัวนั้นเสร็จแล้วเราก็มาส่องดู เกณฑ์เม็ดเกณฑ์ นะครับดูขยาย ดูนะครับดูความเก่าดูเกณฑ์สีได้ตามข้อมูลหรือไม่ นะครับถ้ามันได้ ก็โอเค นะครับ ทีนี้พวกแม่เหล็กนี้เราก็มาตรวจดูเฉยๆนะครับว่า มันอยู่ยุคใดมันจะสัมพันธ์กันกับเราดูเกณฑ์สีเลยนะฮะพอเราดูเกณฑ์สีอย่างนี้ถ้าเราบอกว่าอันนี้มันเป็นยุคต้นแล้ว แม่เหล็กไม่จับแน่นอนแต่ถ้าเราส่องเกณฑ์สีมันมีแค่สองสีเหลืองกับเขียวนั่นน่ะ แม่เหล็กยังไงก็ต้องดูด นะฮะแล้วก็ ทางกายภาพที่มันหล่อออกมาเนี่ยการหดตัวยุบตัว เหี่ยวอะไรก็ไม่ได้เกิด เหมือนกับยุคต้นนะครับ
มันเอากรอบเงินไปขายคดเงิน เป็นตลาดจัด
นี่ครับ ที่พระมันทันยุค แล้วท่านจะขึ้นคอด้วยความสบายใจ นะครับ ถ้าพระไม่ทันยุคเนี่ยขึ้นคอแล้วมันก็ยังติดขัดอยู่แหละครับมันไม่สะดวกในการใช้ เชื่อเถอะครับพระ ชุดนี้นะครับ รับรองว่ามีราคาแน่นอนเพราะว่า มันราคาที่เรา ให้แบ่งปันไปเนี่ยมันก็หลายแสนแล้วนะฮะต่อองค์ หลายแสนแล้วนะครับ หลายแสนบาทนะครับ ทีนี้ ท่าน เตรียมพระท่านเลย5 องค์มี เดี๋ยวเราจะตรวจให้แล้วเราวิเคราะห์ให้เลย ของท่านทันหรือไม่ทัน นะครับ แล้วเราสว่าง เอาพระที่แท้เนี่ยเอามาให้ท่านดูว่าเอามาส่องด้วยตาเปล่าดูที่ว่าพระแท้มองด้วยตาเปล่าก่อนว่าเป็นยังไง แล้วให้ดูว่าชายเป็นยังไง
อาจารย์ครับ
เอาท่านของหลวงพี่ครับ
อาจารย์พระจากช่างหล่อเนี่ยเข้ามาประมาณปีพศอะไรฮะ
ช่างหล่อ
ที่หล่อ จากช่างหล่อครับ
บ้านช่างหล่อ ปี60ครับ
อ๋อปี60
แต่เขาบอกว่า อาจจะปี 2457 58
ให้
แต่จริงๆมันปี 2460
อยู่ช่วงจะทันไม่ทันเนี่ย
ครับ ไปตั้งระลึก ถือไปเลย ครับที่ใครมีเตรียมผ้าไว้นะครับใส่ถาดแล้วก็เดี๋ยวเราให้ไป ส่อง ได้5 องค์ อาเชษเวลาตรวจก็ ถือไปให้ท่าน ตรวจแล้วก็ ทำเวลาด้วย เปิดไฟข้างหน้าหน่อยดินั่นน่ะ เปิดไฟให้มันสว่างหน่อย
จะหลงกันนะ โอ้ข้างล่างมาก่อนเลย หาอะไรมาวางด้วยดีกว่าว่า
ช่วง
เอาบัตรหรืออะไรก็ได้
คุณสว่าง เอาพระที่พระแท้แล้วเอามาให้ทางสมาชิกดูเลยตอนนี้ ให้ส่องดูเลย
เอาบัตรหรืออะไรก็ได้ที่แสดงตัวตนวางแนบกับพระด้วยก็ดีฮะ เขียนชื่อก็ได้